สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จาก Google มาคุยกันนะคะ เป็นเทคโนโลยี AI ตัวใหม่เลยที่เขาออกแบบมาเพื่อพยากรณ์พายุโซนร้อนโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซโคลนไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคน
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะ AI ที่แบบว่าสร้างแบบจำลองเส้นทางความรุนแรงของพายุที่เป็นไปได้เนี่ยตั้ง 50 รูปแบบ
โห 50 รูปแบบ
ใช่ค่ะ แถมทำนายล่วงหน้าได้ถึง 15 วันนะคะ ตอนนี้ Google เขาก็กำลังร่วมมือกับศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐ หรือ NHC เพื่อทดสอบมันอยู่ด้วย น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ มาลงลึกเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ และที่น่าสนใจก็คือ การพัฒนานี้มันเกิดขึ้นในจังหวะที่หลาย ๆ บริษัทหรือหน่วยงานด้านสภาพอากาศอื่น ๆ เนี่ยก็กำลังหันมาใช้ AI เพื่อปรับปรุงการพยากรณ์เหมือนกันนะครับ คือมันเหมือนเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ากับความรู้เดิม ๆ ที่มีอยู่
ค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า AI ตัวนี้มันทำงานยังไงนะ แล้วมันแม่นยำแค่ไหน แล้วการร่วมมือกับ NHC เนี่ยเป็นไปในรูปแบบไหนบ้าง รวมถึงภาพรวมของการเอา AI มาใช้พยากรณ์อากาศในปัจจุบันด้วยค่ะ
ครับผม
เริ่มจาก Google DeepMind กับ Google Research นะคะ เขาเปิดตัวเว็บไซต์ชื่อ Weather Lab
อืม ครับ
ค่ะ เพื่อแชร์โมเดล AI ด้านสภาพอากาศที่กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งโมเดลพายุตัวใหม่เนี่ยแม้จะยังอยู่ในขั้นทดลองแต่ศักยภาพนี่เขาว่าไม่ธรรมดาเลย
ครับ แล้วมันทำงานยังไงครับตัวนี้
มันทำงานโดยเรียนรู้จากข้อมูลมหาศาลเลยค่ะ ชื่อ ERA5 ที่มาจากทางยุโรป
อ๋อ ERA5
ใช่ค่ะ เป็นทั้งข้อมูลสังเกตการณ์จริงหลายร้อยล้านชิ้น บวกกับผลจากแบบจำลองดั้งเดิมด้วย แล้ว Google เขาก็อ้างในงานวิจัยนะคะ ซึ่งอันนี้ยังรอ peer review อยู่ว่าความแม่นยำเนี่ยอย่างน้อยๆ ก็เทียบเท่า หรืออาจจะดีกว่าแบบจำลองเชิงฟิสิกส์ที่เราใช้กันอยู่
อืม เทียบเท่าหรือดีกว่าเดิม
ค่ะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจด้วยนะคะ อย่างการคาดการณ์เส้นทางพายุ 5 วันล่วงหน้าในแอตแลนติกเหนือ กับแปซิฟิกตะวันออกช่วงปี 2023 ถึง 2024 เนี่ย เขาพบว่า AI ตัวเนี้ยแม่นยำกว่าแบบจำลองของศูนย์ยุโรปหรือ ECMWF
ครับ ที่ว่ากันว่าแม่นมาก
ใช่ค่ะ แม่นกว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ความคลาดเคลื่อนน้อยลงถึง 87 ไมล์หรือประมาณ 140 กิโลเมตร
ๆ โอ้ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ 140 กิโลเมตรนี่ถือว่าสำคัญมากในการเตือนภัย
มากเลยค่ะ ฟังดูเป็นก้าวกระโดดเลยเนาะค่ะ
ครับ เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากครับ แล้วมันก็สอดคล้องกับโมเดล AI ก่อนหน้าของ Google อย่าง GenCast นะครับ ที่ก็ใช้ข้อมูล ERA5 ชุดเดียวกันนี่แหละ แล้วก็เคยมีผลงานออกมาว่าทำได้ดีกว่า ECMWF ในบางการทดสอบเหมือนกัน
อ๋อ ตัว GenCast ที่เคยเป็นข่าว
ใช่ครับ ตามงานวิจัยในวารสาร Nature เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือว่าแม้ AI จะเก่งขึ้นมากๆ เนี่ย มันก็ยังเหมือนเป็นผู้ช่วยมากกว่าที่จะมาแทนที่แบบจำลองดั้งเดิมไปเลยซะทีเดียว
หมายความว่ายังไงอะคะที่ว่าเป็นแค่ผู้ช่วย
ก็เพราะว่าพื้นฐานแล้วเนี่ย AI ตัวนี้มันยังต้องพึ่งพาข้อมูลจากแบบจำลองเก่าอย่าง ERA5 แล้วก็ข้อมูลสังเกตการณ์จริงอยู่ดีนะครับ คือมันไม่ได้สร้างข้อมูลขึ้นมาเองจากศูนย์
อ๋อ ค่ะค่ะ
พูดง่ายๆ คือถ้าไม่มีข้อมูลตั้งต้นที่ดี หรือข้อมูลใหม่ๆ ป้อนเข้าไปเนี่ย AI ก็คงให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำเป๊ะๆ ไม่ได้ ตรงนี้มันก็ชี้เห็นความสำคัญของการลงทุนในการเก็บข้อมูลสภาพอากาศใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่แบบอากาศมันแปรปรวนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม จริงด้วยค่ะ
Google เองเขาก็ย้ำนะครับว่า Weather Lab ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือวิจัยนะ ยังไม่ควรเอาไปใช้เพื่อการพยากรณ์จริงจังสำหรับสาธารณะ
เข้าใจแล้วค่ะ คือยังอยู่ในห้องแลบว่างั้นเถอะ นอกจาก NHRC แล้ว เห็นว่า Google ก็ยังจับมือกับสถาบันวิจัยบรรยากาศที่ Colorado State University ด้วย แล้วก็มีนักวิจัยในอังกฤษกับญี่ปุ่นอีก แสดงว่าเป็นการพัฒนาร่วมกันในวงกว้างพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ มีการร่วมมือกันหลายฝ่าย ทีนี้ถ้าดูในบทความต้นทางเนี่ยเขาก็มีพูดถึงอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะละเอียดอ่อนหน่อย
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันมีความกังวลเกี่ยวกับศักยภาพการวิจัยด้านสภาพอากาศของสหรัฐเอง หากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตนะครับ เช่น มีข้อเสนอเรื่องการลดเจ้าหน้าที่ NWS ลง หรือว่าลดการปล่อยบอลลูนตรวจอากาศ หรือแม้กระทั่งแนวคิดในโปรเจกต์ 2025 ที่อาจจะนำไปสู่การยุบหน่วยงานอย่าง NOAA แล้วก็แปรรูปบริการด้านสภาพอากาศบางส่วนไป
โห ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ แล้วทาง Google เขามีท่าทียังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
คือในบทความเนี่ยเขาอ้างคำพูดของ Peter Battaglia จาก Google DeepMind นะครับ ก็บอกว่าพวกเขาต้องการเป็นพันธมิตรที่ดีกับภาครัฐ แล้วก็มองว่าการพยากรณ์อากาศเนี่ยเป็นบริการสาธารณะที่สำคัญมาก
อืม ก็ดูเป็นท่าทีที่ดีนะคะ
ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนิดนึงคือ ในการประกาศเรื่อง AI พายุรอบนี้เนี่ย Google ไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change เลย ซึ่งมันต่างจากตอนที่เปิดตัว GenCast ที่เขาเคยเชื่อมโยงเรื่องนี้เอาไว้
เอาเหรอคะ ทำไมล่ะ
อันนี้บทความเขาก็แค่ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ ไม่ได้มีคำอธิบายชัดเจน ก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนแนวทางการสื่อสารไป
โห นั่นเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ AI พยากรณ์พายุของ Google เนี่ย มีศักยภาพสูงมาก กำลังทดสอบร่วมกับ NHC แต่ก็ยังต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานเดิม ข้อมูลเดิมอยู่ดี ภาพรวมทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการเตือนภัยสภาพอากาศบ้างคะ
ผมว่ามันสะท้อนภาพความสมดุลที่ เราต้องหาให้เจอนะครับระหว่างการใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าของ AI ซึ่งส่วนใหญ่ก็พัฒนาโดยบริษัทเอกชนเนี่ยกับความจำเป็นที่เราต้องรักษาแล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลสภาพอากาศที่เป็นของรัฐต่อไป
อืม ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลอย่างเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะเมื่อมองควบคู่ไปกับความกังวลเรื่องการแปรรูปบริการที่เมื่อกี้เราคุยกันไปในบทความนะครับ มันเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆครับ
จริงด้วยค่ะ การที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีจากบริษัทเอกชนมากขึ้นเรื่อยๆ ในบริการที่สำคัญอย่างการพยากรณ์อากาศ แม้ว่ามันจะช่วยเรื่องความแม่นยำได้จริง ๆ นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะสร้างคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับความเท่าเทียมในการเข้าถึงข้อมูล หรืออาจจะมีความเปราะบางบางอย่างที่เราอาจจะยังมองข้ามไปหรือเปล่า เป็นประเด็นให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้ดีเลยค่ะ หลังจบการพูดคุยวันนี้